สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 16 เดือน 11 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียว 3 ฮานอย ผมให้ 7 นะครับนะ ผมเน้นเป็น ปกตินะ ปกติกับ VIP ปกติออกมา 79 นะ 79 VIP 74 7 นี่มา 2 ฮานอยเลยนะ ปกติจะเข้า 79 VIP 74 ไม่มีทุกคน มีตั้งหลาย 7 เลยนะ ไม่มีแต่ 74 กับ 77 นะ ออกมา 74 7 นะ มา 2 ฮานอยเจาะเข้าน้อยเดียว ก็มาดูของงวดนี้นะครับ งวดนี้เด่นนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น ถ้าพี่ๆจะเอาเลข 7 อีกนะก็เอาได้นะ ก็จับได้นะ ส่วนมากเลยนะ ตัวเลขก็จะออกมาย้อนหลังนะ แต่ว่างวดนี้ขอเอา 4 แล้วกันนะ 4 นะครับก็จะมี 41 40 48 41 40 48 46 4 2 49 นะ กันนะครับ 45 แล้วก็ 47 ไม่มีแต่ 43 กับ 44 งวดนี้ มี4มาแน่นอน รอบที่เน้นก็จะเป็น ก็จะเป็นพิเศษนะครับผม พิเศษ กับปกตินะครับ พิเศษกับปกติตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 40 48 42 แล้วก็ 49 นะครับผม สำหรับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 16 นะครับ ก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ